ใกล้จะถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วครับวันที่ สิบสอง กันยายน วันนี้ครับ Inside China ก็มีเรื่องราวของขนมไหว้พระจันทร์มาฝาก อย่างที่ทราบนะครับว่าขนมไหว้พระจันทร์ถือเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมจีนครับที่มอบให้กันเพื่อแสดงน้ำใจและก็กำลังใจซึ่งเพราะฉะนั้นนะครับไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมาเก็บภาษีกับขนมชนิดนี้นะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาในรอบ สอง ปีก็มีการถกเถียงกันอย่างมากในสังคมจีนเกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีของขนมไหว้พระจันทร์ครับ ปกติแล้วในประเทศจีนนะครับแต่ละบริษัทเจ้านายก็จะให้ขนมไหว้พระจันทร์กับบรรดาลูกน้องตามธรรมเนียม
However,
แต่ว่าตอนนี้นะครับพนักงานก็เริ่มจะไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าควรจะรับขนมไหว้พระจันทร์จากเจ้านายหรือไม่
this bakery
เพราะว่าหากรับนะครับก็อาจจะโดนเก็บภาษีเพิ่ม
Like
ซึ่งผลสำรวจความคิดเห็นของไมโครบล็อกเวโปนะครับก็พบว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของชาวจีนไม่เห็นด้วยกับการเก็บภาษีขนมไหว้พระจันทร์และพวกเขาคิดว่าถ้าเลือกได้พวกเขาก็ไม่ต้องการขนมไหว้พระจันทร์เลย หลายคนบอกนะครับว่าการเก็บภาษีแบบนี้ก็เหมือนกับการปล้นซะมากกว่า โดยเฉพาะกับบรรดาพนักงานกินเงินเดือนครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับพนักงานคนหนึ่งครับมีรายได้ หกพันแปดร้อย หยวนหรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทจะต้องเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเขารับขนมไหว้พระจันทร์มูลค่าของขนมก็จะถูกรวมเข้ากับรายได้ของเขาด้วย นั่นก็จะหมายถึงว่าเขาจะมีรายได้ เจ็ดพันหนึ่งร้อย หยวน ซึ่งตามกฎหมายของจีนนะครับถ้ามีรายได้เกิน เจ็ดพัน หยวน ก็จะต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่เขาจะต้องจ่ายเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับและไม่ใช่แค่การเก็บภาษีกับขนมไหว้พระจันทร์นะครับแต่ว่าเรื่องการเก็บภาษีอย่างอื่น ก็กำลังเป็นที่พูดถึงในสังคมจีนอย่างมากครับอย่างในมณฑลนานกิงนะครับหากเราเพิ่มชื่อคู่สมรสเข้าไปในทะเบียนบ้านด้วย รัฐบาลก็จะเก็บภาษีของเราเพิ่ม ซึ่งหลายคนก็เป็นกังวลนะครับว่าทางการของจีนนับวันก็จะยิ่งเพิ่มแรงกดดัน และก็เพิ่มภาษีให้กับประชาชนคนธรรมดามากจนเกินไปครับ ช่วงนี้กลับไปพบกับเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในช่วงสีสันเอเชียครับ